เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา บริษัทเถ้าแก่น้อย นำโดยคุณอิทธิพัฒน์ พีระเดชาพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร คุณอรพัฒน์และคุณณัชชพงศ์ พีระเดชาพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชน เข้าร่วมงาน ไอ พี Fair สองพันยี่สิบ ภายใต้แนวคิด Innovate for a Green Future ทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อโลกสีเขียว ซึ่งมีนายทศพลทางสุบุตร อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา เป็นประธานในงาน
รางวัลทรัพย์สินทางปัญญา ประเภทกิจการขนาดใหญ่และรัฐวิสาหกิจค่ะ ผู้ที่คว้ารางวัลในปีนี้ก็คือ บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
และในครั้งนี้ บริษัทเถ้าแก่น้อย ได้รับรางวัลสุดยอดแบรนด์การนำทรัพย์สินทางปัญญา เครื่องหมายการค้า ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือ IP Champion สองพันยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาเครื่องหมายการค้า จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์อีกด้วย
สำหรับรางวัล IP Champion เนี่ยเป็นรางวัลที่ทางเถ้าแก่น้อยเนี่ยเฝ้ารอมาหลายปีละในที่สุดปีนี้ก็ชนะอันดับหนึ่งนะครับก็จริงๆภูมิใจมากแล้วก็ขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วยครับสำหรับโลโก้เถ้าแก่น้อยเนี่ยก็จริงๆสื่อได้สามความหมายก็คือมีเป็นความโชคดีเพราะมีสีแดงประกอบด้วยนะครับแล้วก็มีความอ่อนน้อมแล้วก็แล้วก็เป็นคนจริงใจขี้เล่นนะครับตรงโลโก้ของเถ้าแก่น้อยเนี่ยเราก็เอาไปใช้หลายอย่างมากนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการพาณิชย์พาณิชย์เนี่ยเราก็ไปใช้ co-brand กับต่างประเทศนะครับที่เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับระดับ region จริงๆแบรนด์เถ้าแก่น้อยเนี่ย co มาเกือบหมดละในเรื่องของ ซี เอส อาร์ เนี่ยเถ้าแก่น้อยก็ช่วยสังคมเช่นเกิดภัยน้ำท่วมเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยเข้าไปช่วยเกือบทุกครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นในและต่างประเทศครั้งล่าสุดที่อินโดนีเซียแล้วก็ในประเทศไทยก็หลายๆครั้งนะครับ ส่วนในเรื่องของโควิดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเถ้าแก่น้อยก็เข้าไปบริจาคให้กับโรงโรงพยาบาลนะครับทั้งหมดเนี่ยสิบกว่าแห่งด้วยกันนะครับแล้วก็บริจาคทางช่องสามนะครับเป็นเป็นพวกเอ่อมื้ออาหารต่างๆเนี่ยให้ให้กับชุมชนต่างๆหลายๆชุมชนด้วยกันครับจริงๆเถ้าแก่น้อยเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างดีจากลูกค้าและผู้บริโภคนะครับคือหลายๆครั้งที่เราทำกิจกรรมการตลาดนะครับกิจกรรมเกี่ยวกับโซเชียลเกี่ยวกับการร่วมสนุกต่างๆนะครับแคมเปญต่างๆนะครับเราก็มีทำอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งได้รับ feedback ดีโดยตลอดครับผมโดยในปีนี้เนี่ยเถ้าแก่น้อยเนี่ยยังได้รับรางวัลใหญ่นะครับคือ Social Award นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่ สนับสนุนด้านการทำกิจกรรมด้านการตลาดที่ที่ดีนะครับก็อันนี้ก็เป็นรางวัลที่เราภูมิใจกันมากในเถ้าแก่น้อย ก็จริงๆเรามีสองวิธีด้วยกันนะครับก็คือเนี่ยแหละครับคือการจดทะเบียนการค้านะครับให้ครอบคลุมนะครับทั้งในและต่างประเทศแล้วก็อย่างการที่เราได้รางวัล IP Champion เนี่ยก็เป็นหนึ่งในการการันตีว่าแบรนด์เราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับการคุ้มครองนะครับจากทางรัฐบาลนะครับและอีกด้านหนึ่งก็คือเวลาเราไปค้าขายที่ไหนเนี่ยเราก็มักจะจ้าง Lawyer นะครับต่างประเทศนะครับสำนักงานกฎหมายนะครับช่วยดูเรื่องการเครื่องหมายการค้าต่างๆนะครับว่ามีใครละเมิดเราหรือเปล่าเนี่ยครับตรงนี้คือสอง สองจุดที่สำคัญมากครับผมทุกวันนี้เนี่ยเถ้าแก่น้อยเนี่ยเราขายไปทั้งหมดเนี่ยสี่สิบกว่าประเทศทั่วโลกนะครับเราตั้งเป้าไว้ว่าภายในห้าปีนี้เราจะไปร้อย ร้อยประเทศทั่วโลกนะครับเราหวังว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยภายในห้าปีหรือสิบปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็น global company global brand นะครับส่วนหนึ่งก็คือต้องการพัฒนาบริษัทให้เติบโตอย่างยั่งยืนอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ๆเพราะว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็เริ่มจากจุดเล็กๆครับถ้าเถ้าแก่น้อยแบรนด์ไทยเล็กๆอันนึงทำได้เนี่ยผมเชื่อว่าแบรนด์ไทยที่ตามมาภายหลังเนี่ยถ้าเขาเห็นเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยก็จะทำได้เหมือนกันครับ